ก็ได้มีการออกประกาศเชิญชวนเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งท่านรัฐมนตรีลงนามไปเมื่อทั้งโครงการและข้อผูกพันด้านปริมาณเงินและปริมาณงาน เมื่อสิ้นสุดการพิจารณาแล้ว เราก็เลยมองว่า สำหรับแปลง 3 แปลงที่อยู่ในอ่าวไทยนะคะ คือแปลง G3 G5 แล้วก็ G6 ทับได้รับข้อเสนอแนะจากทางสปช.แล้วนะคะ แล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะค่ะก็เลยมา เห็นว่าตามข้อว่าไม่ไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ก็มั่นใจว่าบริษัทอาจจะมีความมั่นใจในศักยภาพปิโตรเลียมที่ได้ ค้นพบเพิ่มขึ้น ค่ะก็รัฐบาลเนี่ยอาจจะใช้สิทธินี้เนี่ยไปเจรจากับบริษัทที่ได้รับสัมปทานสำหรับแปลงนี้3แปลงนี้ค่ะว่าจะมาเปลี่ยนจากระบบสัมปทานเนี่ยเป็นระบบสัญญาแบ่งปันผลผลิตนะคะได้หรือไม่แต่ทั้งนี้จะต้องเป็นการเจรจาที่บรรลุข้อตกลงทั้งสองฝ่ายด้วยความเป็นธรรมแล้วก็มีกฎหมายรองรับเรียบร้อยค่ะที่เรียนไปนะคะว่าจากการให้สิทธิในการสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมมาตั้งแต่ปี 2514 ความสนใจมากน้อยแค่ไหนต้องเรียนเลยนะคะว่ามีผู้ที่เข้ามาศึกษาขอใช้ห้อง Data Room ของเราที่วันนั้นน้องๆได้ขึ้นไปใช่ไหมคะชั้น 22 เนี่ยก็เป็นจำนวนที่พอสมควรตลอดจนมีความสนใจนำเอา Data Package จากทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติซึ่งเป็นข้อมูลทางด้านธรณีวิทยาเดิมๆนะคะค่ะ พอสมควรเลยค่ะค่ะเดือนแล้วนะคะ แล้ว ตรงนี้ณวันที่บริษัทมา ได้สิทธิ์ในการสำรวจเนี่ยต้องใช้ระบบสัมปทานปิโตรเลียมมีการลงนามระหว่างกระทรวงพลังงานกับผู้ยื่นขอที่ได้รับสิทธิ์นะคะภายใต้ระบบสัมปทานไปก่อนค่ะ